Good afternoon, student.
Afternoon, teacher.
อ่า How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
อ่าพรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมคะพรุ่งนี้วันพฤหัส
ไม่
วันศุกร์มาโรงเรียนไหมคะ อ่า วันศุกร์พฤหัสศุกร์คุณครูติดอบรมสองวันนะคะ ไม่ต้องมาโรงเรียนนะ และตอนนี้คุณครูก็เลยมีใบงานให้กลับไปทำแต่ว่าทำวันละหน้าก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณครูเน้นให้ทุกคนเรียนอย่างมีความสุข และเน้นให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนร่วมห้องนะคะ เวลาอยู่กับคุณครูเนี่ยคุณครูก็สอนให้พวกหนูเนี่ยรู้จักการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนนะคะ จะได้รู้จักใช้ชีวิตยังไงอ่ะมีน้ำใจ รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการช่วยเหลือกันนะคะ รู้จักการเข้าสังคมนะ แล้วก็เวลาให้ทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเด็กๆก็ต้องพยายามทำนะคะ พยายามทำจะบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้เนี่ยไม่ได้แล้วนะ เราจะขึ้นอนุบาลอะไรแล้วลูก
สาม
อนุบาลสามแล้วนะคะสำหรับการบ้านมีแค่สองหน้าเท่านั้น ดีไหม
ดีค่ะ
ดีทำวันละเท่าไหร่
วรนาถ
ทำวันละหน้าพอไม่ต้องทำเยอะ เดี๋ยวมาเก่งเกินคุณครูนะคะอ่ะเริ่มสอเอาเสา
สอสาว
สอเอาเสา
สอเอาสาว
บออัวบัว
บออูบัว
บออัวบัว
บออูบัว
รออีกงอริง
ลออีกลอลิง
รออีกงอริง
ลออีกลอลิง
มีใครตาที่ไม่ได้ดูปลายนิ้วมือคุณครูบ้างไหม มีไหม มีหนึ่งคนแหละที่ไม่สนใจเนี่ย คุณครูเห็นอยู่เนี่ย นั่งมองแล้วก็ยังก็ยังยุ่งกับที่นอนอยู่เนี่ย เอามือวางออกเลยแล้วมองเนี่ยมองปลายนิ้วมือคุณครู รออีกงอลิง
ลออีกลอลิง
รออีกงอลิง
ลออีกลอลิง
มออือมือ
มออูมือ
มออือมือ
มออูมือ
ตออึกอตึก
กอตึกกอตึก
ตออึกอตึก
กอตึกกอตึก
บอไอใบ
บอไอ
บอไอใบ
บอไอใบ
ฟอไอไฟ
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 มออะมะ
มออะมะ
รออีริ
ลออีลิ
มะริ
มะลิ
อ่ะ อ่านเองสิหนึ่งสองสาม
สอเอาสาว
อะไรคะ
สอเอาสาว
โอ้เยี่ยมมาก ต่อไป
บออูบัว
โอ้ เก่งมาก บออัวบัว
บออูบัว
อ่ะ ต่อไป
ลออีลิง
รออีกงอริง
ลออีกลอลิง
เก่งมาก เอามาหนึ่งสองสาม
ลออีลอลิงลอลิง
รออีกงอริง
ลออีกลอลิง
กระดกลิ้นไหมคะ ไม่ต้องกระดก เพราะมันเป็นรอ
ลอลิง
รอริงนะคะ มออือ
มออือมือ
มออือ
มออือมือ
ตออึ
ตออือตึก
ตออึกอตึก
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 บอ
บอ ไอใบ
อ่าบอไอใบใช้สระไอไหมอะไร
สระอาไอไม้ม้วน
อ่าสระไอไม้ม้วนมันม้วนลงมาอย่างนี้นั่นเองฟอไอไฟ
ฟอไอไฟ
ใช้สระไอไม้อะไร
สระอาไอไม้มลาย
สระไอไม้มาลายเก่งมากมออะมะ
มออามะ
รออีริ
ลออีลิ
มะริ
มะลิ
ใช้สระอะไร
สระมอม้า
สระอะ สระอะ
สระอะ
แล้วก็สระอีนะคะอ่าอ่านคำนี้เองที่หนึ่งสองสาม
มออะมะลออีลิมะลิ
โอเค very good ต่อไปหน้าต่อไปหน้าต่อไปเป็นสระอะไรเลยเนี่ยง่ายมาก
สระ สระ
สระเอา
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 เอานะคะงอเอาเงา
งอเอาเงา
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 ตอเอาเตา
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 ใครผันได้บ้างตอเอาเตาไม่เอกใส่ไม้วรรณยุกต์เข้าไปตอเอาเตาไม่เอกอะไร
ไม่เอกเต้า
ไม่เอกเตาตอเอาเตาไม่เอกเต่า
ตอต่อเอาเตา
ตอเอาเตาใส่วรรณยุกต์ไม่เอกเข้าไปอ่านว่าเต่าเต่าซึ่งเป็นอะไร
เต่า
เป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์นะคะเดินเป็นไงเต่ามันเดินยังไง
เดิน
เดินช้ามีใครอยากเป็นเต่าไหมจะได้เดินช้าๆอยากเป็นเต่าหรือกระต่าย
กระต่าย
กระต่ายนะคะอ่ะต่อไป สอเอาเสา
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 เสาอะไรคะ
เสาสัญญา
เสาสัญญาณ
เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้า เสาอะไรคะ
เสา พืช
เสาอะไรคะ
เสาเหล็ก
ฮะ
เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าเสาสัญญาณ
เสาหมูกระทะ
เสาหมูกระทะ
ไม่ใช่ไม่
สงสัยจะหิวแล้วเนี่ยอ่ะต่อไปหอเอาเหา
หอเอาเหา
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 เหานี่มันเป็นอะไรคะ
เหา
เหานี่มันเป็นอะไร
อยู่ในหัว
ไม่ใช่เหาอย่างนั้นหาวอันนั้นหาวหออาวอหาวหาวที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเหาเนี่ยเหานี่มันคืออะไร
หมาป่า
มันคือสัตว์ที่มันอยู่ที่ไหน
หัว
มันหัวอยู่ในหัวแล้วลูกอยู่ในหัวถ้าเราไม่สระผมแล้วผมสกปรกเราจะมีอะไร
เหา
มีเหาอยู่บนหัวอยากมีเหาไหมคะ
มา
ไม่อยากหอเอาเหาเหาเอก เออเก่งมากหอเอาเหาเหาเอก เก่งมากตบมือให้น้ำมนต์หน่อยอ่าน้ำมนต์เก่งมากเห็นไหมหอเอาเหา
หอเอาเหา
เหาเอกเห่า
เหาเอกเหา
เราใส่วรรณยุกต์อะไรคะไม้อะไร
ไม้เอก
ไม้เอกลงไปกลายเป็นคำว่าเห่า เออเห่านี่มันคืออากัปกิริยาของอะไร
หมา
เออของหมาเห่าคนเห่าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าคนเห่าคนก็ต้องกลายเป็นหมาแล้วไงอย่างนั้นอ่ะ
ป้า
อ่ะ
ป้า
เออ เยี่ยมมาก อ่ะ You understand? You understand?
Yes.
โอเค พรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมคะ
ไม่
ไม่ต้องมา มะรืนนี้มาโรงเรียนไหมคะ
ไม่ต้องมา
คุณครูไปไหนคะ
ไป
ไปไหนคะ
ไป
ไปอบรมสองวัน แล้วก็ติดวันเสาร์อาทิตย์อีกก็เป็นเราหยุดกี่วันเนี่ย
สี่วัน
สี่วัน เพราะฉะนั้นหยุดให้สบายใจและเดี๋ยววันจันทร์มาเจอกันใหม่นะคะ อ่า thank you teacher.
Thank you teacher. Goodbye. See you again tomorrow. ขอบพระคุณครับคุณครู
ครับ ไปเลยลูกเก็บกระเป๋าเก็บที่นอนไปเลย
ไอ้นี่ของใครของใคร